สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ Mongkol on tour ก็มากันที่ วัดไชยชุมพลชนะสงครามหรือว่าวัดใต้นะครับอยู่ใน อำเภอเมืองตัวเมืองกาญเลยนะครับ ตรงข้างหน้าก็คือ อนุสรณ์สถาน ทิพยนาวาอาชาไทย เป็นจุดเด่นของวัดแห่งนี้นะครับผม เข้าไปชมกันเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับผม อยู่ในตัวเมืองกาญเลยนะ ในภายในวัดก็ใหญ่โต เราเดินไปข้ามถนนไปด้านโน้นก็จะไปไหว้หลวงปู่เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ไป เดี๋ยวเสร็จนี้เราก็จะไปไหว้หลวงปู่กันนะครับผม นี่ก็จะเดินไปชมด้านในกัน สวยมากเลย ด้านหน้าก็จะเป็นน้ำพุ ตกแต่งไว้สวยงามนะ สวยมากเลย ร่มเย็นนะครับผม ด้านนี้ก็มีโต๊ะเก้าอี้ไว้ให้นั่งด้วยนะ แล้วก็ปูหญ้า สีเขียวสดสวยเลยนะครับ ภาพรวมๆก็ สวยงามดี สวยมากเลยนะเนี่ย วัดใต้นะครับ วัดไชยชุมพลชนะสงคราม กาญจนบุรีนะครับ ก็มีประวัติว่า สมัยสงครามนะครับผมกองทัพไทยก็ได้มา หยุดพักกันตรงนี้ครับเพราะว่ากองทัพพม่าส่วนมากจะผ่านมาทางเมืองกาญนะครับ ก็มาหยุดพักตรงนี้ก็เลยเป็นที่พักของ ไพร่พลนะครับก็เลยเป็นวัดไชยชุมพลชนะสงคราม หรือชาวบ้านเรียกวัดใต้นะครับก็มีเกจิอาจารย์ชื่อดังคือหลวงปู่เปลี่ยน ต้องข้ามถนนไปฟากโน้นครับ ขอเชิญนมัสการหลวงพ่อวัดใต้นะ ด้านนี้เป็นทางเข้า อืม อืม ด้านนี้เป็นทางเข้าของวัด มณฑปหลวงปู่เปลี่ยน และหลวงพ่อไพบูลย์ ตรงนี้เป็น ประตูที่เข้าไป สักการะบูชาหลวงปู่เปลี่ยนนะครับผมมีที่ฆ่าเชื้อแล้วก็ เจลล้างมือนะครับ ด้านหน้าคือรูปหล่อหลวงพ่อวัดใต้ หลวงปู่เปลี่ยน เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันนะครับไหว้พระปิดทอง นี่คือองค์หลวงปู่เปลี่ยนนะครับพระวิสุทธิรังสี อยู่ที่วัดใต้หรือวัดไชยชุมพลชนะสงครามครับ ที่ในตัวเมืองกาญจนบุรีเลยนะครับ ปิดทองด้านใน อยู่ที่วัดไชยชุมพลชนะสงครามหรือว่าวัดใต้นะ กาญจนบุรีนะครับผม ด้านนี้ก็จะเป็นทำบุญ พระประจำวันเกิดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ทำบุญลอยเทียนวันเกิดแล้วก็ มีพระประจำวัน เป็นพระแก้วนะที่สวยๆ
ก่อนก็ต้องเป็นทางเข้าของทางไง
มีซุ้มถ่ายรูปด้วยนะครับ ตรงนี้คือหลวงพ่อทันใจนะครับ พระพุทธสมเด็จทันใจ อยู่หน้าพระอุโบสถ ด้านนั้นก็จะเป็นพระศิวลี เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในครับผม ด้านในก็เป็นหลวงพ่อทันใจ นะครับ วัดใต้นะครับหรือว่าวัดไชยชุมพลชนะสงครามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผม ตรงนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับผม ด้านในก็จะเป็นปลาคาร์ฟ ตัวใหญ่ๆสวยๆนะครับ เย็นมากเลยนี่ น่าจะเป็นที่ให้อาหารปลาครับเขตสังฆาวาส อืมน้ำลึกมากเป็นน้ำแรงมากเลย ร้อนด้วยวันนี้ เราไปชม ที่อื่นกันครับผม อืม ทำไมไปเล่นน้ำเหรอ ฮะ ห้ามเล่นน้ำอ่ะน้ำมันแรง น้ำมันแรงห้ามเล่น อืม มากับเด็กจากเล่นน้ำสิละ ไป สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปพามาเที่ยววัดที่กาญจนบุรีนะครับผม ก็คือวัดไชยชุมพลชนะสงครามหรือชาวบ้านเรียกว่าวัดใต้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่อง Mongkol on tour ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ